ดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ ช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ วันนี้พาลักกี้เข้าป่าครับ ตอนเช้าเช้า ไม่ใช่เช้าแล้วครับ ตอนสายสายครับ พาเดินเล่นครับ เข้าป่าก่อนครับวันนี้ น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยวันนี้ครับ เพราะน้ำยังไม่มาส่งเราเนาะ เราตอนที่เรารอน้ำอยู่นี่เราก็พาน้องลักกี้เดินเข้าป่าไปก่อนครับผม มากี่มา มาเร็วมาเร็ว มา โอ้เดินแวะไปไหนลักกี้ มานี่เร็ว ไปไปไปหาของกินในป่าเร็ว จะเดินมาทางนี้ทุกวันครับ มา มาเร็ว ไปไป เราจะเดินทางนี้ทุกวันเนาะ เดินเข้าป่าครับวันนี้อาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยสายแล้ว เพราะว่าน้ำยังไม่มาส่งเราเนาะน้ำบนเขาเราก็ไม่ไหลครับ สงสัยจะช่วงเที่ยงเที่ยงแหละครับถึงจะได้อาบน้ำครับ ต้องรอน้ำก่อนนะช่วงรอรอน้ำก็เข้าป่าหาของกินก่อนเนาะ ปล่อยเข้าป่าก่อนครับ เดินเล่นในป่าก่อนวันนี้ พ่อขวัญก็จะเดินตามหลังลักกี้ครับ ปล่อยน้องเดินก่อนเลยครับ เข้าป่าก็จะรู้ครับไปเรื่อยๆเนาะ หาของกินไปเรื่อยครับไม่รู้มีต้นกล้วยไหมวันนี้ ต้นกล้วยก็กินได้กินทุกวันก็เกือบจะหมดแล้วเนาะ เราก็ไม่ได้ทำงานก็เดินเล่นอย่างนี้แหละครับเราไม่ได้รีบไปไหน พ่อขวัญก็ได้ตัดหญ้ามาไว้แล้วครับแต่ว่าวันนี้พาน้องเข้าป่าก่อน รอน้ำมาส่งเนาะ ปล่อยให้น้องเดินไปเรื่อยๆเนาะ หากล้วยป่ากินก่อนลักกี้ หาอะไรลักกี้ หายางรถนั่ง วันนี้พ่อขวัญไม่ได้เอามีดมาครับขึ้นไปตัดต้นกล้วยให้น้องไม่ได้หรอกเนาะ ปล่อยน้องเดินเล่นก่อนครับตอนเช้าครับ ตอนสายๆ นี่ก็สายแล้วครับ ประมาณสิบกว่าโมงแล้วเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ เดินเล่นไปเรื่อยๆเนาะลักกี้ หาของกินครับ ไปกี้ไป ไปแล้วเหรอมีต้นกล้วยด้วยนู่น โอ้ต้นกล้วยก็อยู่สูงเหลือเกินจะเอาได้ไหมนี่ มันได้เอามีดมาด้วยครับวันนี้ ลืมมีดมาอีกแล้ว อ้าวได้อะไรล่ะเดี๋ยวได้ยางรถครับ มาเล่นยางรถก่อน กินต้นกล้วยไหมลักกี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาให้เนาะ รออยู่นี่ก่อน ยังไงก็ต้องได้กินแล้วต้นกล้วยน้ำยังไม่มา กินต้นเดียวก็ยังดีครับ หิวน้ำ ช้างหิวน้ำหาต้นกล้วยให้กิน เอาเกี้ยวมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เล่นดินใหญ่เลย เอาได้ไหมไม่มีมีดด้วยนี่หักได้ไหมนี่ เอาเอ็นมาให้แล้ว เอ๊ะดึงได้ไหม เก็บดึงแล้ว ได้แล้วได้แล้วมาเอาเร็ว สูงลักกี้เอาไม่ได้หรอกพี่ ขึ้นมาเลยครับ เก็บดึงไป เออ พระ เลยครับ โอ้ ยืนเล่นดินตรงนี้ก่อนเนาะ ร้อนครับอยู่ร่มไม้ก่อนเนาะ ต้นกล้วยก็มีให้แล้วลักกี้นั่นต้นหนึ่ง พอได้แก้กระหายน้ำได้ด้วย มันต้องขึ้นเขามาสูงอยู่ครับ แต่ต้นกล้วยข้างทางก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ หมดไปเรื่อยๆครับต้นกล้วย เพราะมัน เริ่มแล้งแล้วเนาะเราก็จะตัดต้นกล้วยให้กินบ่อยดู เพราะบนเขานี้ก็จะ ขาดแคลนเรื่องน้ำแล้วครับ ทุกอย่างแล้วครับช่วงนี้เนาะทั้งน้ำทั้งอาหารก็หายากอยู่ ฝนก็ไม่ตกถ้าฝนตกก็โอเคหน่อยครับบนเขาก็พอจะมีน้ำไหลอยู่เนาะ ปล่อยให้น้องเล่นตามสบายเลยวันนี้ ตอนสายๆเนาะ ไม่หิวเหรอต้นกล้วยไม่หิวเหรอ เล่นดินอย่างเดียวเลย ใส่ไม่หิวมากต้นกล้วยวันนี้ครับ กินทุกวันครับต้นกล้วย เพราะจะได้มีน้ำด้วยครับ เออน้ำเราก็ขาดแคลนเนาะลักกี้ งานเพาะควานก็ไม่มีทำครับช่วงนี้ ลำบากมากเลย ไม่รู้อีกนานไหมครับถึงจะได้มีงานทำเนาะ รายได้ที่จะจุนเจือครอบครัวก็ไม่มีแล้วครับ รายได้ที่เราจะไปซื้ออาหารให้น้องก็ยากอยู่ครับ อ่าดึงมาเลย ได้แล้วต้นหนึ่งครับเอาลงมากินก่อนนะ แก้หิวแก้กระหายน้ำด้วย ตอนสายของวันนี้ครับ บางวันน้ำมันก็มาส่งเร็วครับบางวันเขาก็มาส่งช้าเนาะ เราก็ต้องรอครับ เพราะเขาไปส่งที่อื่นอยู่ครับผม ลักกี้ก็มาเดินเล่นในป่าเนาะเดินเล่นในป่าก่อนลักกี้ ลักกี้เดินเล่นที่ไหนก็มี ล้อยางไปด้วยครับ ของชอบของหวงเขาครับต้องห่างไม่ได้ครับ จะกลับแล้วเหรอลักกี้ ใส่คิดถึงเพื่อนๆแล้วมั้งครับนี่ เดินมาคนเดียวครับ จะเงียบหน่อยครับบนเขานี่จะเงียบครับไม่มีเสียงนกเสียงกาเลย <laughs> มีเสียงลมเนาะ วันนี้ลมไม่แรงครับอากาศร้อนอยู่ครับร้อนมากเลยครับ ช่วงสายของวันนี้ร้อนจริงๆครับ กินก่อนนะลักกี้นะ เดี๋ยวได้ทำงานก็คงจะมีอาหารกินดีๆหน่อยเนาะ มีกล้วยสุกด้วย ช่วงนี้ก็ลำบากทั้งควานทั้งช้างเลยครับ แย่ๆกันไปตามกันเลยครับ ไม่ใช่แต่เราก็มีคนอื่นด้วยครับ ควานช้างทุกคนก็ลำบากครับช่วงนี้เนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับสุรินทร์ก็ลำบากเหมือนกันครับ ถ้าเราเอากลับบ้านที่สุรินทร์ก็คงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าหญ้าเราก็ไม่มีเนาะ ช้างก็อยู่สุรินทร์ก็เยอะครับ ยังไงก็สู้ทนก่อนครับ ขอให้โควิดมันหายไปก่อน อ่ะเล่นดินใหญ่เลยเนาะ ทาแป้งเหรอลักกี้ ขาวทั้งตัวเลย นานๆจะได้ออกมาทักทีเนาะ ไม่ได้ออกมาเดินสองสามวันแล้วครับไม่ได้ออกมาครับ เราอยู่แต่แต่แคมป์ครับเพราะพอควานบางทีก็หาหญ้ามาสายก็ไม่ได้พาน้องมาเดินเนาะ เราก็จะให้เขากินแต่หญ้าอยู่ที่พักที่แคมป์ครับ ถ้าวันไหนพ่อควานมาเร็วก็ได้พาน้องมาเดินเล่นบ้างครับเดินเล่นเข้าป่าครับ ให้น้องได้คลายเครียดครับเล่นดินคลายเครียดเนาะ อยู่กับที่มากน้องก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะหงุดหงิดเอาเนาะครับได้เล่นดินได้ถูต้นไม้ในป่า อยู่กับธรรมชาติเขาก็จะดีรู้สึกดีขึ้นอารมณ์ก็จะดีขึ้นเนาะ เป็นไงเล่นดินสบายเลย ชอบครับถ้ามีดินชอบเล่นดินนะ ส่วนมากน้องจะชอบอยู่กับดินครับอยู่กับปูนเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เล่นดินสบายเลยครับ เต็มที่เลยเนาะ ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วชอบใหญ่เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นแมคโครขุดใหม่ๆด้วยเนาะดินก็เยอะ แมคโครก็ขุดเอาต้นกล้วยออกไปหมดเลยแต่สูงๆเลยครับนู่น ปีนขึ้นไปไม่ได้หรอกครับเพราะควานก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ก็เป็นผาสูงเนาะ อะไรลักกี้ จะกลับแล้วเหรอ จะกลับหรือยัง เอากินต้นกล้วยให้หมดก่อนต้นเดียวเอง เดี๋ยวกินต้นกล้วยหมดก่อนค่อยกลับนะ ได้แค่ต้นหนึ่งครับวันนี้ไม่ได้เอามีดมา กินแค่นี้ไปก่อน ถ้ามีของเล่นหวงก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เนาะ ได้หนีบเล่นเลย โอ้เล่นสบายเลยเนาะ อะไรชอบเหรอ ชอบเอามันหนีบขาเล่นครับ ยางรถ ไปกลับได้แล้วมั้ง ไปเดี๋ยวกลับก่อนนะ มา ปล่อยอยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อควานกลับก่อนนะลักกี้ ครับวันนี้ขึ้นมาสูงครับ ขึ้นมา หากล้วยป่าสูงๆว่าจะมีหน่อยก็ไม่มีนะ มาเร็วมาเร็ว มา ไป มาเร็ว มาเร็ว ไม่ไปเหรอ ไปก่อนนะ ยืนเล่นอยู่นั่นแหละครับ ไม่มาหรอก จะเอาอะไรอีกอะ อ๋อจะปีนเอาต้นกล้วย จะเอาถึงไม้นู่นอยู่สูงเหลือเกิน จะปีนได้ไหมอ่ะ เอาถึงไหม เอาถึงไหมลักกี้ สูงครับเอาไม่ถึงมั้ง อยู่สูงเหลือเกินเนาะ ไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะวันนี้ ลืมลืมครับลืมมีด อย่างนั้นก็ได้ขึ้นไปตัดให้น้องแล้ว แต่ก็ปีนยากลำบากเลยเนาะ กลัวตกลงมาเหมือนกัน ปีนขึ้นได้ไหมลักกี้ ไม่ได้ก็กลับแล้วไป มาเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามีดมาด้วยเดี๋ยวจะขึ้นตัดให้กิน มามา มาเร็วมาเร็ว มาไปรอข้างหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้น้องเดินตามหลังมา เร็วมาเร็ว อยู่นั่นแหละปล่อยอยู่นั่นคนเดียวแล้ว เอาถือมาด้วยแหละเออถือมาด้วย เอากินหญ้าข้างทางอยู่จะปีนเอาต้นกล้วยให้ได้เนาะ ไม่ได้ต้นกล้วยครับไม่แต่หญ้า เดินมาเลยเดินมาเร็ว เอาถือมาด้วยครับถือของเล่นมาด้วยเลย ถือมาด้วยห่วงเลยเนาะ ถือไปไหนลักกี้เอาไปด้วยเหรอกลับไปด้วยเหรอ ถือกลับไปด้วยเลยเนาะ เอาถือไปด้วยก็ถือมา ไปเดี๋ยวพ่อควานเดินก่อนนะ มาเร็ว ไปเอามาเร็ววะมา ถือมาเลย ถือไปเล่นอยู่ที่พักไป ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตามช่องน้องลักกี้ แฟมิลี่ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้ครับ ขอบคุณมากครับ